โอเคเนาะเดี๋ยวว่าแสนสิมอบเงินให้กับแม่เนาะไว้อ่าใช้จ่ายเรื่องสายตาของน้องกันแหละเนาะ
จ้าจ้า
ก็จำนวนเงินกันหนึ่งล้านเนาะ ก็เป็นเงินของ แม่ยายตาเนาะเพิ่นก็อยู่
จ้าจ้า
ฮ่องกง
จ้า
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ว่าแสนจำนวนหนึ่ง เดี๋ยวว่าแสนก็สิมอบให้แม่ได้ไหมเด้อ
จ้าจ้า
ไว้ใช้จ่ายเนาะ
เขาเข้าใจหลาย
โดยโดย <laughs> จำนวนเงินกันหนึ่งล้านเนาะ
ๆจ้า
อาใกล้แม่ขอบคุญขอบคุณอวยพรให้เพิ่นได้ไหมเด้อ
อ้าวขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบใจที่มาช่วยน้องสองคนเนี่ยมามาเลี้ยงซอยนะคันสิเว้ากัน
แม่น
ดีใจหลายๆเลี้ยงลูกผ่านมาโดยดีสี่ปีนี่บ่เคยมีความสุขบ่ในนั้นจ้ามีแต่เจ็บเป็นนุ่นเบิดได้ดีหน่อยสมีหันใด
อ๋อ เพิ่นเป็นหยังไหม
แม่นี่ก็ได้
เพิ่นเป็นจังไดไหม
ของอยู่ของกินนี่เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ลูกเอ้ยคันว่ากินเผ็ดนี่กินบ่ได้
กินเผ็ดก็บ่ได้อีกบ่นี่
บ่ได้กินเผ็ดบ่ได้ใส่น้อยเดียวก็บ่ได้คันว่าแม่เฮ็ดกินนี่ต้องแบ่งไว้โลดนี่แบ่งไว้ให้น้องโลดมีปลามีสังกะป่นให้เพิ่นใส่แต่แป้งนัวกับเกลือมันกินบักพริกบ่ได้
โอ้โดยโดยโดย
อันไปเมืองไปน่านสิซื้อปิ้งปลาแล้วก็กินหมูให้เพิ่น อย่าลืมอย่าเอาอย่าเอาเลย
<laughs> ญาติกันเนาะพี่น้องไอ้เพิ่นก็ <laughs> โอ้ยเนาะ
อันนี้ ว่างานนั่นแม่หันกินน้ำสางบ้านนอกเนาะมันสิชุดน้ำสางไปกินบัดนี้มันขุ่นมันอีสังเพิ่นมักเจ็บท้องเรื่องท้องนี่โอ้ย
<laughs> กินน้ำกินน้ำสร้างก็บ่ได้อีกติแม่
บ่ได้คันว่ากินน้ำสะอาดหันพออยู่คันว่ากินน้ำสางนี่กินบ่ได้ลูกเอ้ยมันถอกท้อง
ญาติกันได้ญาติกันแบ่งกันแบ่งกัน
แกะแกะลูกแกะ
ไว้แกะไว้แกะแบ่งกันเด้อ
มามาแม่จะแกะให้
ฮะ
เริ่มงอแงแล้ว
เออ
ไปเริ่มเมื่อยแล้วเนาะ
บ่แกะบ่ได้ลูก
แก้วเลย
อ่าอ่าหาแม่ ขอแหละประทานเอาสองอันเลย
เพิ่นก็ย้ายกันกินขนมพอพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ดีใจว่าล่ะดีใจว่าได้ขนมนี่ฮะ
ดีใจบ่
เว้าอยู่เว้าอยู่
ดีใจบ่ครับ
ฟังเว้าสิถามได้ไหม
ดีใจบ่
ดีใจแห้งบ่ ฮะ ดีใจแห้งบ่ อ่ะแต่ตาเนาะเพิ่นนี่ก็โอ้ย
ดีใจหลายบ่
ขอบใจเด้ขอบใจเพิ่นด้วย
ขอบใจเด้อลูกขอบใจเด้อ ลูก
โอ้ยจะดู